สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับรถสวยมือสองราชพฤกษ์พีคาร์นะครับ วันนี้นะครับหากใครนะครับมีข้อสงสัยเนาะว่ารถ MG น่ะมันดีหรือเปล่านะครับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับเป็นเจ้า MG GS นะครับ 1.5 TX นะครับเป็นตัวซันรูฟนะคันนี้โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มจากลักษณะภายนอกของเจ้า MG GS คันนี้กันนะครับออปชั่นของเขานะครับเรามาเริ่มจากตัวไฟกันเนาะ ไฟหน้าของเขานะครับจะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับแบบฮาโลเจนนะแบบนี้เลยนะครับ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับแบบนี้นะครับ ถัดมานะครับในส่วนของตัวล้อนะครับ ล้อของเขานะครับจะเป็นล้อแม็กอลลอยนะครับขนาด17นิ้วนะครับคันนี้ รถคันนี้นะครับยังมีกุญแจนะครับเป็นกุญแจรีโมทอัจฉริยะนะครับเป็นกุญแจรีโมท immobilizer นะครับแบบนี้เลย และยังมีระบบ Smart Keyless Entry นะครับเพียงแค่เรากดปุ่มเนาะก็สามารถปลดล็อกรถได้แล้วนะครับ แบบนี้เลยล็อกรถก็ได้ปลดล็อกรถก็ได้นะครับ แบบนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของภายในตัวรถคันนี้กันนะครับ ว่า MG GS เนี่ยจะแตกต่างจากรถ SUV ทั่วๆไปหรือเปล่านะครับ เรามาเริ่มจากตัวเบาะนะครับเบาะหน้าของเขานะครับเบาะนั่งฝั่งคนขับนะครับเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ6ทิศทางเนาะ แบบนี้นะครับ โอเค ลักษณะของตัวเบาะนะครับจะเป็นเบาะหนังนะครับหุ้มด้วยหนังสีดำนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ แต่ทีนี้เรามาดูในส่วนของตัวภายในตัวรถกันเนาะว่าจะเป็นยังไงออปชั่นจะแตกต่างจากคันอื่นๆทั่วๆไปขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ โอเคนะครับนี่คือภายในตัวรถของเจ้า MG GS 1.5 TX คันนี้กันนะครับ เริ่มแรกนะครับความสะดวกสบายอย่างแรกนะครับเพียงแค่เราเหยียบเบรกเนาะแล้วกดปุ่มนะครับก็สามารถสตาร์ทรถได้แล้วนะครับ นี่ปุ่ม Push Start เนาะ แบบนี้เลยนะครับ เลขไมล์รถคันนี้นะครับอยู่ที่ 110,000 นะครับ 9,000 กว่ากิโลเนาะ รูปร่างดีไซน์หน้าตานะครับของเจ้า MG GS คันนี้นะครับบอกเลยนะครับว่า ดีกว่ารถ SUV บางคันอีกนะครับคอนโซลสีดำสวยๆแบบนี้นะครับ รูปทรงสวยมากนะครับคันนี้และที่สำคัญออปชั่นให้มาล้นมากนะครับ ดูในส่วนของแผงระบบปรับอากาศกันเนาะนี่คือระบบปรับอากาศของเขานะครับจะเป็นระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัตินะครับ ปรับอุณหภูมิได้นะครับตามใจนะครับขึ้นมาให้ตรงจอเลยนะ แบบนี้นะครับ ในส่วนของหน้าจอนะครับก็จะเป็นจอทัชสกรีนนะครับ รองรับนะครับ FM นะครับ AM นะครับ USB นะครับ Bluetooth เนาะ เชื่อมต่อได้หมดเลยนะครับ แบบนี้นะ ที่สำคัญนะครับยังมีระบบนำทางนะ Navigation System นะครับ ทำให้เราเดินทางสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นเนาะคันนี้แต่เราต้องรอแป๊บหนึ่ง แบบนี้นะครับเห็นไหม เดินทางไปไหนสะดวกสบายนะครับมี ระบบนี้ช่วยเหลือเนาะ โอเคนะครับในส่วนของตัวพวงมาลัยเนาะ เรามาดูในส่วนของตัวพวงมาลัยกันพวงมาลัยของเขานะก็จะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับสามารถเพิ่มเสียงเนาะลดเสียงได้เปลี่ยนคลื่นวิทยุก็ได้นะครับจากตรงพวงมาลัยเลยรับสายวางสายได้หมดแบบนี้เลย แล้วยังมีปุ่มอย่าง paddle shift นะครับ สามารถเปลี่ยนเกียร์ได้นะครับจากตรงพวงมาลัยเนาะ ทำให้เรานะครับขับขี่สนุกมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ยังมีระบบควบคุมความเร็วนะครับอย่าง Cruise Control นะครับ แบบนี้นะครับ ผมลืมบอกนะว่ารถคันนี้นะออปชันให้มาเยอะพอสมควรเลยนะครับ ดีไม่ดีราคาถูกกว่ารถ SUV บางคันที่ให้ออปชันมาไม่ถึงกับคันนี้เนาะคันนี้ให้ออปชันมาล้นนะครับ ตัวเกียร์เนาะจะเป็นเกียร์ อัตโนมัตินะครับ7 สปีดนะคันนี้ พร้อมกับกล้องมองภาพขณะถอยหลังเนาะมีเซ็นเซอร์ให้ด้วย แบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของเบรกมือเนาะ ตัวเบรกมือก็จะเป็นเบรกมือแบบไฟฟ้าเหมือนกันนะ นี่นะครับเบรกมือไฟฟ้าเนาะการเลื่อนถลายนะครับออโต้โฮเนาะมีหมด ตัวส่วนของกระจกเลยในส่วนของตัวกระจกเนาะ กระจกของเขาจะเป็นกระจกตัดแสงแบบอัตโนมัตินะครับปิดได้เปิดได้ อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ไฮไลท์เด็ดนะคันนี้ครับมีซันรูฟด้วยนะครับ นี่ ออปชั่นให้มาครบมากเลยนะครับคันนี้ โอเคนะครับนี่คือในส่วนของห้องผู้โดยสารเนาะของเจ้า MG GS 1.5 TX คันนี้นะครับ นั่งสบายนะครับกว้างมากยืดแขนยืดขาได้สบายนะครับ นี่มีแอร์ตอนหลังมาให้นะครับ เปิดปิดได้สบายนะครับคนข้างหลังนี่นั่งสบายมากนะ มีอะไรมีที่พักแขนที่ทับแขนก็มีให้นะครับเพราะที่ใส่แก้วน้ำเนาะ แบบนี้นะครับ สบายนะคันนี้ แล้วก็เราไปดูส่วนของห้องเก็บสัมภาระกันแล้วกันว่าจะใส่สัมภาระได้เยอะขนาดไหนนะครับกว้างขนาดไหนเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ โอเคนะครับนี่คือในส่วนของด้านท้ายของ MG GS คันนี้นะครับ ไฟเบรกนะไฟท้ายเนาะจะเป็นไฟท้ายแบบ LED นะครับมาพร้อมกับไฟเบรกตรงที่3เหมือนกันนะ แบบนี้เลย ในส่วนของห้องเก็บสัมภาระของเขาแล้วกันนะ นี่คือในส่วนของห้องเก็บสัมภาระของ MG GS นะครับมีถาดรองมาให้นะ พรมนะครับ ช่องเก็บช่องแบ่งหมวดหมู่สัมภาระเนาะมีให้นะครับ อุปกรณ์นะครับมียางอะไหล่มาให้นะคันนี้ และสำหรับใครนะครับที่คิดว่า สัมภาระเราเยอะนะแล้วแบบว่ายังเก็บได้ไม่พอนะครับแล้วคันนี้ก็ยังสามารถพับเบาะได้อีกเนาะ แยกอิสระนะครับ60-40นะคันนี้ พับให้ดูเลยว่ากว้างขนาดไหน กว้างมากนะครับสามารถใส่สัมภาระได้เยอะเลยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวทีนี้เราไปดูส่วนของห้องเครื่องกันแล้วกันว่ารถคันนี้ห้องเครื่องจะเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวเราตามไปดูเลยครับ โอเคนะครับนี่คือในส่วนของห้องเครื่องนะของ MG GS คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ 1,500 ซีซีเนาะรถคันนี้นะครับยังรองรับเชื้อเพลิงสูงสุดได้ถึง E85 นะครับประหยัดน้ำมันเลยนะครับคันนี้เรามาดูกันนะครับ รถคันนี้นะครับทางเรานะรับประกันได้เลยนะว่าไม่มีการชนหนักไม่มีการจมน้ำนะครับดูนะครับรูกลมทุกรูนะครับสังเกตได้นะครับ มาดูกันเลย นี่นะครับรอยสติกเกอร์นะครับยังมีนะครับ ทุกอย่างมีให้ครบนะครับ โอเคนะครับและใครหลายๆคนเนาะก็คงจะถามว่าและการขับขี่ของ MG น่ะจะเป็นยังไงเนาะวันนี้นะครับผมก็เลยจะมา test drive ให้ดูกันนะครับว่าการขับขี่รถยนต์น่ะของ MG GS เนี่ยคันนี้อัตราเร่งของเขาสมรรถภาพของเขาเนี่ยช่วงล่างของเขาจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าจะเป็นยังไงตามไปดูกัน โอเคนะครับตอนนี้นะครับเรามาอยู่ในการทดลองเนาะ test drive นะครับของเจ้า MG GS คันนี้นะครับที่คนหลายๆคนเนาะบอกว่ารถคันนี้มันไม่ค่อยจะดีอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมลองมาขับให้ดูว่ามันขับแล้วเป็นยังไงรู้สึกยังไงเนาะ เดี๋ยวเรามาทดสอบในช่วงล่างของเจ้า MG GS คันนี้กันนะครับว่า ขับแล้วเนี่ยรถมันจะกระเด้งหรือว่า ล้อมันเนี่ยมันหนึบกับถนนขนาดไหนเนาะ ผมขับแล้วนะเดี๋ยวดูนะครับ อันนี้คือถนนที่มันขรุขระเนาะมันก็ ไม่ขนาดนั้นนะผมว่ามันก็เกาะถนนเหมือนเดิมนะครับมันก็ไม่ได้แบบว่ากระเด้งกระโดดอะไรขนาดนั้นเนาะ เดี๋ยวทีนี้นะครับเดี๋ยวผมมาขับให้ดูแล้วกันว่า อัตราเร่งของเขาหรือว่าการขับขี่ของเขาเนี่ยมันจะดีขนาดไหนเนาะมัน smooth ขนาดไหน ก็เราขับยิงยาวกันเลยนะครับว่าดูกันเลยว่ามันเป็นยังไงเนาะการขับขี่ของเขาอัตราเร่งของเขานะครับ ตอนนี้ที่ผมขับมาก็เลยรู้สึกว่ารถมัน smooth เนาะเกียร์เป็นเกียร์ smooth ไม่มีการกระชากนะครับ ก็ขับสบายเนาะระบบเบรกก็ดีนะครับ คันนี้ ผมมองว่าระบบเบรกของเขาก็ดีนะครับเดี๋ยวเราลองเบรกเดี๋ยวเรามาลองดูระบบเบรกของเขากันแล้วกันว่ามันจะได้ขนาดไหนเนาะ เบรกก็โอเคนะครับผมมองว่ามันก็ไม่ได้เหยียบไม่ต้องเหยียบลึกขนาดนั้นนะครับก็แค่แตะๆมันก็รู้สึกได้แล้วครับว่าเราเบรกแล้วเนาะ เรามาขับกันเรื่อยๆเลยให้ดูบรรยากาศนะครับการขับขี่เนาะของเจ้า MG คันนี้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูอัตราเร่งของ MG คันนี้กันนะครับว่าขับเร็วๆเนี่ยมันจะโดดหรือว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ ไปดูกัน อันนี้ผมเหยียบไปอยู่ที่120แล้วนะครับ อันนี้140แล้วนะครับก็ แรงนะครับคันนี้ผมมองว่ามันแรงเนาะคันนี้ ขับได้สบายนะครับรถไม่ค่อยสั่นไม่ค่อยเหวี่ยงเท่าไหร่เนาะ ขับได้ชิวๆนะครับคันนี้ ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวยังไงนะเดี๋ยวผมไปลองทดสอบนะครับ0 ถึง 100เนาะให้ดูกันว่ามันใช้เวลาระยะเวลาไหนกี่วิประมาณกี่วินะครับในการขึ้นนะครับระหว่าง0ไป100เนี่ย ทีนี้นะครับเดี๋ยวเราก็ดูตอนการขับขี่แล้วกันนะว่า มัน โดดหรือว่ามันเป็นยังไงขนาดไหนนะ สำหรับการขับขี่นะครับของ SUV คันนี้เนาะถ้าเกิดผมเปรียบเทียบกับ พวกโอเคนะครับสำหรับการขับขี่นะครับเจ้า MG GS คันนี้นะครับถ้าให้เปรียบเทียบนะครับกับพวก CHR HRV เลยนะครับพวก SUV crossover นะครับผมก็มองว่า คันนี้ก็ สู้พอสู้ได้มันก็ขับขี่ดีนะครับนุ่มนะครับไม่ได้แบบ อ่อนด้อยหรือว่าด้อยกว่าพวกนั้นเลยนะครับผมก็มองว่าเป็นแบรนด์ใหม่เนาะที่เข้ามาแล้วผมมองว่าการขับขี่ของเขาก็ดีนะครับขับ smooth เนาะไม่ขับเหวี่ยงเท่าไหร่นะครับ การอัตราเร่งของเขาก็ถือว่า ดีนะครับไม่แย่นะครับ โอเค และราคาเนี่ยผมมองว่าราคาของเขาเนี่ยก็ตอบโจทย์นะครับสำหรับคนที่มีครอบครัวเนาะครอบครัวไซส์กลางนะครับอยากพาครอบครัวไปเที่ยวต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยและสัมภาระเราเยอะหรือว่า ครอบครัวเราเยอะเนี่ยก็ผมมองว่าคันนี้ก็สามารถตอบโจทย์ได้หลายๆคนเลยนะครับซึ่งราคามันถูกนะครับเปิดตัวป้ายแดงเนี่ยเกือบล้านเนาะแต่ว่า ซื้อจริงๆเนี่ยไม่ถึง500,000นะครับคันนี้ลดราคาไปเยอะมากเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวผมไปลองดู0 ถึง 100แล้วกันนะว่าจะเป็นยังไง โอเคนะครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบเนาะอัตราเร่งนะครับระหว่าง0ไปถึง100เนี่ยใช้ระยะเวลานะครับประมาณกี่วิเนาะเดี๋ยวเรามาทดสอบกันเลยนะครับมาดูกัน ประมาณนี้นะครับ อาจจะมีช่วงระยะเวลาความเป็นจริงอาจจะไวกว่านี้เนาะแต่ว่าเมื่อกี้รถมันมีรถมาก็เลยลองได้ไม่ถึงที่สุดนะครับ ก็ใช้ระยะเวลาประมาณเท่านี้แล้วกันเนาะ โอเคนะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจ MG GS นะครับ 1.5 GX ปี 2018 คันนี้นะครับราคาเปิดตัวป้ายแดงนะครับเกือบ 1 ล้านบาทนะครับเราขายนะครับไม่ถึง 500,000 บาทนะครับ ใครที่สนใจนะครับสามารถติดต่อได้ทางเบอร์ตรงนี้เลยนะครับ และที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับหรือใครนะครับที่อยากให้ผมรีวิวรถคันอื่นรถรุ่นอื่นนะครับสนใจสามารถคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ และคลิปหน้านะครับผมจะมารีวิวรถคันไหนนะครับรถรุ่นอะไรอย่าลืมติดตามมานะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะครับกับรถสวยมือสองราชพฤกษ์พีคาสวัสดีครับ